คอมเมนต์เดือด กานต์เมียเสกล่าสุด โพสต์ด่าจอมขวัญกลางไอจี กานต์ วิภากรภรรยาของเสกโลโซ ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือด เผยภาพรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ งานนี้คอมเมนต์ก็เดือดไม่แพ้กัน เดือดไม่หยุดจริงๆ กับกานต์ วิภากร ภรรยาของเสกโลโซ ที่ล่าสุดได้ออกมาแชร์ภาพจากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ซึ่งเป็นเทปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม โดยมีแขกรับเชิญคือ ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ และรุ้งปนัสยา มาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งมาพูดคุยในหัวข้อ ถกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกานต์ได้ระบุว่า ว่าจะไม่แล้วนะ แต่พิธีกรคงลืมตัวว่าทำหน้าที่อะไร มาดีเบตเฉย สองรุมหนึ่ง อายเขานะ เจออาจารย์ของจริง ที่หลังจะถกอะไรกันช่วยหาความรู้ไว้บ้าง นี่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง งงตลอดและเอียงสุด ยิ่งอีเด็กรุ้งยิ่งไม่รู้เรื่อง พูดวกวนตะกุกตะกักไม่รู้เรื่องเลย แต่จอมเอียงกลับเข้าใจทุกอย่าง กูละเพียจริงๆ ใครยังไม่เคยดู ติ๊กต็อก เลย แนะนำค่ะ กูก็งงกับมึง